โอมเออ เออ เออ
บ้านดอนเปล้า ตั้งชื่อหมู่บ้านตามลักษณะภูมิประเทศ เนื่องจากเป็นที่ดอน และมีต้นเปล้าเกิดอยู่เป็นจำนวนมาก มีอาณาเขตติดต่อทางทิศเหนือจดแม่น้ำชี และบ้านกุดเวียน อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ทิศใต้จดบ้านวังโพ ทิศตะวันออกจดบ้านเหลื่อม ทิศตะวันตกจดบ้านโนนไร่ อำเภอเนินสง่า จังหวัดชัยภูมิ มีแหล่งน้ำที่สำคัญ คือแม่น้ำชี ซึ่งจะไหลผ่านและกั้นเขตแดนกับจังหวัดชัยภูมิ และมีละหานลูกนกเนื้อที่ประมาณ สามพันห้าร้อย ไร่ ที่สร้างอาชีพและรายได้ให้แก่คนในชุมชน ได้แก่อาชีพทางการเกษตร การประมงเนื่องจากมีปลาชุกชุมทั้งปี และในบึงละหานลูกนกแห่งนี้ มีทุ่งบัวแดงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติในเนื้อที่ หนึ่งพันห้าร้อย ไร่ ซึ่งจะออกดอกบานสะพรั่งทั่วผืนน้ำ พร้อมกับมีนกน้ำหลากสีบินเหนือทุ่งบัวแดง ตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนของทุกปี ข้ามไปถึงเดือนกุมภาพันธ์ของปีถัดไป นอกจากนี้ยังมีเกาะต่างๆ ที่เหมาะแก่การท่องเที่ยวเชิงนิเวศที่มีความอุดมสมบูรณ์และหลากหลายทางธรรมชาติ โรงเรียนบ้านดอนเปล้า ตั้งอยู่หมู่ที่ หก ตำบลบ้านเหลื่อม อำเภอบ้านเหลื่อม จังหวัดนครราชสีมา มีหมู่บ้านในเขตบริการ สอง หมู่บ้านคือ บ้านดอนเปล้า หมู่ที่ หก และบ้านโนนประดู่ หมู่ที่ เจ็ด โรงเรียนบ้านดอนเปล้าตั้งเป็นโรงเรียนอิสระ เมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสอง เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีเนื้อที่ สิบ ไร่ สาม งาน สี่สิบสอง ตารางวา อาคารเรียน อาคารประกอบ และสิ่งก่อสร้างอื่น ประกอบด้วย อาคารเรียนถาวร จำนวน สอง หลัง อาคารอเนกประสงค์ หนึ่ง หลัง ห้องน้ำห้องส้วม สาม หลัง บ้านพักครูแบบองค์การ หนึ่ง หลัง โรงจอดรถ สอง โรง โรงเรือนเลี้ยงไก่ สอง หลัง โรงเรียนบ้านดอนเปล้า ภายใต้การบริหารงาน โดยนางสาวเด่นนภา พรหมภา ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนเปล้า มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษารวมทั้งสิ้น สิบสอง คน จำแนกเป็นผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง คน ข้าราชการครู ห้า คน พนักงานราชการ หนึ่ง คน ครูอัตราจ้าง สอง คน พี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน และนักการภารโรง หนึ่ง คน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น เจ็ดสิบเจ็ด คน จำแนกเป็น ระดับปฐมวัย สิบสี่ คน ระดับประถมศึกษา หกสิบสาม คน มีการกำหนดนโยบาย วิสัยทัศน์ พันธกิจ เป้าประสงค์ แผนการดำเนินงาน มีการส่งเสริมสนับสนุน งบประมาณและทรัพยากร สนับสนุนการจัดสิ่งแวดล้อมของสถานศึกษา มีการประชาสัมพันธ์ และชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการ ผ่านการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา การประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา รวมถึงการประชุมเครือข่ายผู้ปกครอง อีกทั้งการมีส่วนร่วมของชุมชนในการจัดสิ่งแวดล้อม หรือพัฒนาสิ่งแวดล้อมในสถานศึกษา
ห้องน้ำห้องส้วมมีความสะอาดบริเวณพื้นผนังเพดาน โถส้วม โถปัสสาวะ อ่างล้างมือ ก๊อกน้ำ กระจก ภาชนะเก็บกักเก็บน้ำ ขันตักน้ำสะอาด ไม่มีคราบสกปรก อยู่ในสภาพดี ใช้งานได้ น้ำใช้สะอาดเพียงพอ และไม่มีลูกน้ำยุง มีสบู่ล้างมือ พร้อมให้ใช้ตลอดเวลาที่เปิดบริการ มีถังขยะรองรับมูลฝอยสะอาด มีฝาปิดอยู่ในสภาพดี ไม่รั่วซึม ตั้งอยู่บริเวณอ่างล้างมือ หรือบริเวณใกล้เคียง มีการระบายอากาศดี และไม่มีกลิ่นเหม็น สภาพท่อระบาย สิ่งปฏิกูล และถังเก็บกักน้ำไม่รั่วแตกหรือชำรุด รวมถึงจัดให้มีการทำความสะอาด และตรวจตรา เป็นประจำ มีการแยกห้องส้วมสำหรับชาย หญิง โดยมีป้ายหรือสัญลักษณ์ที่ชัดเจน ที่จะเปิดปิดประตู และที่ล็อกด้านในสะอาดอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ พื้นห้องส้วมแห้ง ไม่มีกลิ่นเหม็น มีน้ำใช้เพียงพอ แสงสว่างเพียงพอ สามารถเห็นได้ทั่วบริเวณ และมีห้องน้ำห้องส้วมเพียงพอตามมาตรฐาน